สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ เขาคิดอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ คนที่คุณนึกถึงตอนเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เราจะมาถามให้กันนะคะว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะ มีคุณอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเขาไหมนะคะ แปดถ้วยนะคะ The Tower นะคะ Ten of Pentacles นะคะ Six of Wands Six of Pentacles Nine of Swords Seven of Wands Two of Swords Queen of Cups นะคะ Two of Pentacles นะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวเขาคนนี้นะคะ มีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยความรู้สึกของเขานะคะ มีทั้งความสับสน การที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ เจอสิ่งใหม่ๆนะอยากเปิดโอกาสให้ตัวเอง แต่ก็มีความกลัวความลังเล กลัวผิดพลาดกลัว กลัวผิดหวังเสียใจนะคะ คือความรู้สึกของเขาที่ไพ่สื่อออกมา มีทั้งความ คือมีความซับซ้อนนะคะ ถามว่าเขาคิดอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ เริ่มจากแปดถ้วยเนี่ยสื่อชัดเจนเลยนะคะ ว่าตัวเขาน่ะกำลังหนีความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคะ เขามีบางอย่างที่รู้สึกว่ามันมากเกินไปนะ ความรู้สึกนั้นก็คือความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะเขารู้สึกว่าคุณน่ะ มีผลต่อใจเขามากๆเลย เขารู้สึกรักคุณมาก รู้สึกว่าไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครมาก่อนนะคะ ตัวเขาก็เลยถอยออกไป จัดการความรู้สึกของตัวเอง ไม่ให้มันรู้สึกเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะ เข้าไปวิ่งในหัวเขาตลอดเวลานะคะ ไปผุดทุกสถานการณ์ทุกที่ที่เขาไปเลยนะคะ เขาเลยพยายามที่จะไม่ให้มันเยอะจนเกินไปจนทำงานไม่ได้นั่นเองนะคะ ตัวเขานะคะ ถอยออกไปเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าไม่รักนะคะ เขารักคุณมากต่างหากเขาเลยถอยออกไปตั้งหลักนั่นเองนะคะ แล้วต่อด้วย The Tower นะคะ เขามีความกลัวมากๆ กลัวว่าทุกอย่างจะพังอีก กลัวว่าจะพลาดเหมือนในอดีตนะคะ ในอดีตคนคนนี้นะคะ เคยคาดหวังกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างมากนะคะ แต่มันไม่ได้เป็นตามที่เขาคาดหวังนะคะ เขาก็เลยดิ่งนะคะ ดิ่งแล้วก็มันรู้สึกว่ามัน สะเทือนใจเขามากๆ เขาก็เลยมีความกลัวกังวล กลัวพลาด กลัวเจ็บนะคะ ก็เลยทำเป็นนิ่งแล้วก็เงียบไปในช่วงนี้นะคะ แต่ลึกๆนะรู้ไหมว่าเขาน่ะฝันถึงอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ ด้วยสิบเหรียญมีทั้งความมั่นคงนะคะ มีทั้งความมั่นคงความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่าเขาคิดไปในระยะยาวๆนะเขาคิดไปถึงการสร้างครอบครัวกับคุณแล้วนะคะ แล้วแล้วในความรู้สึกนึกคิดของเขานะคะ มีคุณนะเป็นชีวิตคู่ในหัวของเขาเรียบร้อยนะคะ คนคนนี้นะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าคุยกับคุณเนี่ยเขาไม่ได้คิด แค่จะคุยไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าแบบไม่ได้มีความชัดเจนให้คุณนะคะ เขาคิดถึงความชัดเจน คิดถึงความมั่นคงกับคุณนะคะ เพียงแต่ว่าตัวเขาต้องจัดการความคิดความรู้สึก แล้วก็จัดการปัญหาในชีวิตก่อนในช่วงนี้นะคะ ตามหน้าไพ่ที่เปิดมาทั้งหมดน่ะ เขามีความวุ่นวาย ที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วยนะคะ ตัวเขาน่ะใจเขานะคะ ใจเขาน่ะมันมันพุ่งไปหาคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ มันพุ่งไปแต่ว่าตัวเขายังไม่ขยับเท่านั้นเองนะคะ เขารู้สึกว่าตัวเองนะยังไม่พร้อมยังไม่ดีพอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าอนาคตความมั่นคงของเขานะคะ แล้วก็เรื่องปัญหาในชีวิตของเขา แล้วก็เรื่องในความรู้สึกของเขาเองนะคะ ถ้าเขาอยากกลับมาเนี่ย หรือว่าถ้าเขาอยากจะเดินหน้าต่อความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย เขาก็อยากเป็นคนที่ดีที่สุดนะคะ เป็นคนที่ทำให้คุณอ่ะ มีความภาคภูมิใจในตัวเขา ไม่ว่าคุณจะไปคุยกับเพื่อนกับครอบครัว เขาก็อยากให้ให้คุณนะรู้สึกว่า ภูมิใจจังเลยที่มีเขานะเคียงข้างนะคะ เขาจะกลับมาแสดงท่าทีที่มันชัดเจนเมื่อเขาพร้อมนะคะ เขาอยากพิสูจน์ตัวเองก่อนนะคะ เพื่อที่จะกลับมาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เวอร์ชั่นที่คุณนะภูมิใจในตัวเขานะคะ ใจเขามันพร้อม เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้ขี่ม้านะคะ Six of Wands สำหรับนี้นะคะ มีม้าอยู่ข้างนะคะ ตัวเขานะมองไปข้างหน้าแล้ว มองไปถึงอนาคต มองไปที่คุณแล้ว เป้าหมายของเขาก็คือคุณ เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้ก้าวที่จะขึ้นไปบนหลังม้าเพื่อที่จะเดินหน้านะคะ แต่ความรู้สึกเขามีแล้ว แต่เขายังไม่เขายังรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมเท่านั้นเองนะคะ คือยังไม่ได้มีความมั่นคงที่มากพอนะคะ แล้วต่อด้วยหกเหรียญนะคะ ตัวเขานะรู้สึกว่าต้องปรับตัวเข้าหาคุณค่อนข้างเยอะ ปรับตัวในที่นี้ไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่าตัวคุณอะ ให้เขามามาก ให้ความรู้สึกเขาแบบจริงจังจริงใจมามากพอนะคะ เพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขายังไม่ได้ให้คุณเท่าที่ควร ให้ความรู้สึกคือเหมือนไม่ได้ให้ความจริงจังเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ดูแล take care เท่าไหร่มามาหายหายนะคะ เขาก็เลยอยากที่จะปรับตัวให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนะคะ อยากให้ ความรักความรู้สึก ให้มันเท่ากับที่คุณให้เขามานะคะ เรื่องนี้นะคะมันทำให้เขานะรู้สึกผิดลึกๆข้างในใจเขานะคะ แล้วต่อด้วยเก้าดาบ ตอนนี้คนคนนี้เนี่ยเขามีความคิดมาก ความกังวลด้วยลักษณะนิสัยของเขาก็เป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วนะคะ มีความอ่อนไหวข้างในนะคะ บางคืนเนี่ยเขาคิดจนเขานอนไม่หลับนะคะ แต่ตัวเขาก็พยายามที่จะใช้ชีวิตแล้วก็เดินหน้าต่อให้มันปกติ คือบางทีคุณอาจจะเห็นว่าเขาก็ไม่ได้เครียดอะไรนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาพยายามทำให้คุณเห็นแบบนั้นนะคะ พยายามที่จะไม่เครียด พยายามที่จะไม่ดึงคุณมาอยู่ในความคิดมากหรือความกังวลของเขานะคะ แต่ลึกๆนะเขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปมากๆเลยนะคะ และบอกเลยนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยเขามีกำแพงนิดๆนะคะ มีกำแพงในใจ เหมือน เหมือนยิ่งรู้สึกรักคุณมากเท่าไหร่ เขายิ่งต้องระมัดระวังความสัมพันธ์นี้มากเท่านั้น เพราะอะไรนะคะ เพราะเขากลัวผิดพลาดแล้วเขาจะเสียคุณไปนะคะ เขาเลยต้องรักแบบที่ระมัดระวัง รู้สึกมั่นคงกับคุณอยู่ แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะ เปิดใจเต็มที่เท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่า คือเขาก็ยังมีความเผื่อใจอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเขากลัวว่า ตอนนี้น่ะ ชีวิตเขามันยังไม่พร้อมที่จะเดินหน้าต่อเต็มที่เท่าไหร่นะคะ เขาก็เลยเผื่อใจไว้เพื่อเผื่อวันนึงเนี่ยคุณ คุณไม่รอเขา คุณไม่เอาเขานะคะ แต่เขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะ เขาก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ไปเร็วตามที่คุณต้องการนะคะ เขาคิดในความรู้สึกของเขานะคะ เขาก็เลยกลัวคุณน่ะ ทิ้งเขาไป กลัวคุณไม่รอ กลัวคุณไม่โอเคกับ กับความที่เขาน่ะยังไม่ได้พร้อมเต็มที่ คือตัวเขาน่ะอยากให้มันโอเค ทั้งเรื่องความมั่นคงในชีวิต ทั้งเรื่องความรู้สึกของตัวเองนะคะ อยากให้มันเป็นเวอร์ชันที่ดีก่อนน่ะ เขาถึงจะขยับเดินหน้า ความสัมพันธ์จริงจังกับคุณนั่นเองนะคะ อืม เขาก็เลยแบบเหมือนตั้งการ์ดในใจตัวเองไว้นิดนึงค่ะ กักไว้นิดนึง ไม่ ไม่ เลยไม่กล้าเปิดใจเท่าไหร่นักนะคะ เขารู้สึกว่าเขาน่ะต้องการที่จะต่อสู้ฟันฝ่า อุปสรรคกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คือเหมือนเขาอยาก รวบรวมความกล้าที่จะเดินหน้าต่อไปพร้อมๆกับอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตไปพร้อมๆกับที่มีคุณอยู่ข้างกายนะคะ แต่ตัวเขาน่ะก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ดีนะคะ เขาก็เลยเหมือนอยู่กลางทางค่ะ พอต่อด้วยสองดาบเนี่ย ในหัวเขาอ่ะมันตีกันว่าใจหนึ่งน่ะ ใจหนึ่งเนี่ยก็ไปต่อ ทั้งๆที่มีคุณข้างกายก็ทำงานต่อได้นี่ ทำงานไปด้วยมีคุณไปด้วยก็ได้ แต่เขาไม่อยากให้คุณแบบว่า รู้สึกว่า ดึงคุณเข้ามาลำบากด้วยนะคะ เขาก็เลยติดอยู่กลางทาง มีความลังเลนะคะ ใจหนึ่งอยากเดินหน้า ใจหนึ่งก็ให้นิ่งก่อน ให้พร้อมก่อนนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ เขายังไม่ได้เลือกนะคะ แต่ความรู้สึกนะมีให้คุณนะคะ ด้วยราชินีถ้วยนะคะ ราชินีถ้วยเนี่ย เขารู้ว่าคุณอะ รักเขาจริงๆนะ คุณมีแต่ความจริงใจให้เขา มีความอ่อนโยนให้เขา และบอกเลยนะคะว่าคุณคือคนที่เข้าใจเขามากที่สุดตั้งแต่ ตั้งแต่ทุกคนอะที่ผ่านมาในชีวิตเขาน่ะ คุณคือคนที่เข้าใจเขาที่สุดแล้วนะคะ ในความรู้สึกของเขาน่ะ มันยิ่งทำให้เขาน่ะ ยิ่งคิดถึงคุณ ยิ่งผูกพันกับคุณมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยิ่งทำให้กลัวไปอีกนะคะ แล้วต่อด้วยสองเหรียญ เขาไม่ได้หายไปไหนนะคะ เขากำลัง balance ชีวิตของเขา กำลัง balance ความรู้สึกของเขา กำลัง balance ความสัมพันธ์ กำลัง balance เรื่องเงินเรื่องงาน เพื่อที่จะมีคุณเข้าไปอยู่ในชีวิตเขานั่นเองนะคะ เขากำลังจัดการอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่บอกให้คุณได้รู้นะคะ คือเขาไม่อยากให้คุณคิดมากกับเรื่องในชีวิตของเขานะ่ะ เขาอยากให้พร้อมที่สุดก่อนที่จะจริงจังกับคุณนั่นเองนะคะ อืม ขอดูใต้สำรับหน่อยนะคะ หน้า The Empress คุณคือผู้หญิงที่ใช่ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ พลังงานอาจสลับกันได้นะคะทุกคน คนที่ใช่ตัวแม่ตัวมัม The Empress มาอยู่ตรงนี้แล้ว คุณเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองที่สูงมากๆนะคะ เป็นคนที่ทั้งมีเสน่ห์ทั้งเก่งนะคะสำหรับเขาแล้วเนี่ย คุณคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาเลยนะคะ อืม คุณคือคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาแล้วทำให้เขารู้สึกอยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เขามองคุณเป็นคนที่มีค่ามากๆสำหรับเขานะคะ คุณคือคนที่ใช่ในใจเขานะ หน้า Chariot นะคะ King of Cups หนึ่งถ้วย เขารักคุณนะคะ Chariot เนี่ย มันเป็นไพ่ของการ take action แล้วก็เดินหน้าต่อนะคะ เพียงแต่ว่าต้องมีอุปสรรคเข้ามาต้องฟันฝ่านะคะ แต่มันเป็นเหมือนฟ้าหลังฝนนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะ ไพ่ Chariot นะสื่อถึงว่าตัวเขานะอยากมาหาคุณนะคะ อยากเดินหน้าอยากขยับความสัมพันธ์ใจจะขาดแล้วค่ะ แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ เขาต้องการที่จะให้พร้อมมากกว่านี้ เขาต้องการความมั่นใจก่อน มั่นใจที่สุดก่อน มั่นคงที่สุดก่อน ในความรู้สึกของเขานะคะ เขาจะไม่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันค้างคานะคะ เขาจะเดินหน้าต่อกับคุณในท้ายที่สุดนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนไกลได้นะคะ เป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณนะคะ เป็นคนต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดได้นะคะ มีความแตกต่างในเรื่องอายุฐานะพื้นเพการใช้ชีวิตนะคะ มีความแตกต่างกันนั่นเองนะคะ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ ด้วยไพ่ Chariot เลยนะคะ แล้วต่อด้วย King of Cups นะคะ คนคนนี้เขารักคุณค่ะนะคะ แต่เป็นรักที่เก็บเงียบลึกซึ้งนะคะ ควบคุมความรู้สึกของตัวเองนะคะ เป็นรักที่ไม่แสดงออกนะคะ แต่รู้สึก รู้สึกรักแล้วก็ผูกพันมากกว่าที่พูดออกไปนะคะหนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นความรักที่ บริสุทธิ์นะคะ บริสุทธิ์แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มใหม่ได้เสมอเลยนะคะ พร้อมที่จะให้โอกาสความรักความสัมพันธ์นี้ พร้อมที่จะให้โอกาสคุณนะคะ ไม่ว่าตัวคุณจะผ่านอะไรมาก็ตามนะคะสำหรับเขาแล้วนะ่ะ คุณคือคนที่สำคัญสำหรับเขา เขาพร้อมที่จะปรับจูน พร้อมที่จะปรับ พร้อมที่จะเข้าหา พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับเขานะคะ อืม คุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าว่าเขาจะรับในตัวคุณได้ไหมเขารับได้หมดค่ะอ่าเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้แสดงออกเท่านั้นเองนะคะ มันเป็นความรักที่แรงแล้วก็บริสุทธิ์ใจมากๆนะคะ รักจริงรักลึกซึ้งนะคะ ไพ่ออกมาดีอยู่นะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีความลังเลอยู่ ความรวบรวมความกล้า ความไม่มั่นใจอยู่เนี่ย แล้วมันจะลงเอยยังไงคะ เดี๋ยวขอถามไพ่สักสามใบ Seven of Pentacles นะคะ เป็นรักที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เหมือนปลูกต้นไม้ เหมือนปลูกดอกไม้นะคะ เป็นการที่แบบว่าค่อยๆปลูกให้รากมันหยั่งลึกลงไปในดินนะคะ พอหลังจากนั้นความรักของคุณและเขาไม่มีใครทำอะไรได้ค่ะ ไม่สั่นคลอนนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณสองคนก็จะเป็นของกันและกันนะคะ อืมมันเป็นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ช้าแต่มีแต่ความชัวร์และก็ความมั่นคงนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ คืออาจจะไม่ได้เร็วนะคะ แต่จะเป็นความรักที่เติบโตจากความอดทน แล้วก็ความซื่อสัตย์ของคุณสองคนนะคะ มันจะทำให้ความรู้สึกของคุณและเขานะยิ่งผูกพันกันมากขึ้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกรักจริง ๆ มีความรู้สึกให้คุณจริง ๆนะคะ รักนี้นะคะ ถ้าผ่านอุปสรรคได้ด้วย Chariot นะคะ ฟ้าหลังฝนเนี่ยจะกลายเป็นรักที่ ไม่มีใครเข้ามาแทนที่ได้เลยนะคะ อืมเดี๋ยวขออีกสองใบอ่ะ Four of Wands ไพ่ของการเฉลิมฉลอง ไพ่ของการแต่งงานนะคะ Two of Cups นะคะ ลงเอยได้ดีสุขสมหวังนะคะ คุณสองคนนะคะ ไม่ว่าจะห่างกันมากแค่ไหน คุณสองคนก็ยังจำกันได้ค่ะ สองถ้วยเป็นความผูกพันต่อให้ห่างกันไปไกลแค่ไหน สุดฟ้าแค่ไหน คุณสองคนก็จะกลับมา มีความรักดีๆให้กันยังผูกพันยังจำกันได้ค่ะ เป็นความรักที่ เนี่ยทั้งรักบริสุทธิ์รักลึกซึ้งไม่แสดงออกก็จริงแต่รักคุณมากค่ะ เขารักคุณนะคะ คนคนนี้คุณสองคนมีความเป็นคู่กันอยู่นะคะ สุดท้ายจะลงเอยด้วยการแต่งงานด้วยซ้ำนะคะเนี่ยไพ่ของการเฉลิมฉลองท้ายที่สุดแล้วคุณสองคนจะได้สุขสมหวังได้อยู่ด้วยกันนะคะ แบบที่เป็นบ้านของกันและกัน เป็นความมั่นคงให้กันและกัน เป็นความซื่อสัตย์ให้กันและกันเลยนะคะ ตามหน้าไพ่สุขสมหวังนะคะ happy ending นะคะ ในท้ายที่สุดต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ หลังหลังจากเพราะว่ามี Chariot อ่ะมันเป็นไพ่ของ take action นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของความสำเร็จหลังจากที่ฟันฝ่าอุปสรรคทั้งปวงมานะคะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ คุณคือคนที่เขาอยากให้เป็นแม่ของลูกนะคะ ครอบครัวสิบเหรียญนะคะ แม่ของลูกไพ่ไพ่แม่ไพ่คือคุณเป็นทุกอย่างในใจเขานะคะ อืมเขารักคุณนะคะ สรุปแล้วทั้งหมดอ่ะเขาคิดอะไรอยู่เขารักคุณเขาอยากเดินหน้าต่อความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าเขาขอเวลาที่จะจัดการ balance ชีวิตตัวเองก่อนนะคะ เขาไม่อยากดึงคุณเข้าไปในความวุ่นวายในชีวิตของเขานะคะ เขาอยากบอกคุณว่าตอนนี้อาจจะช้านะ แต่ แต่พอเขาเคลียร์ทุกอย่างได้แล้วเนี่ย มันจะมีแต่ความมั่นคงที่มามอบให้คุณหยิบยื่นให้คุณเลยค่ะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ